อ่ามากันหรือยัง เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับ ไลฟ์สด วันนี้ วันอังคาร ที่สองนะครับเป็นยังไงเมื่อวาน ถูกหวยกันไหม <laughs> อ่าส่วนใหญ่ก็จะ ตามฟอร์มเดิมนะวันหวยออกก็จะเงียบๆนะครับนี่พอหลังหวยออกนี่ต้อง กลับมาใช้ชีวิต ปกตินะครับ ตามข้างบนเลยพุธดีมีแถมสัปดาห์นี้นะครับอำเภอปากชม ใครอยู่แถวปากชมเชียงกลมเชียงคานไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับเช้าไปนิดนึงไหมไม่น่าเช้าแล้วแหละ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาด้วยนะครับทักทายด้วยนะใครเป็นใคร กดหนึ่งเข้ามาหน่อยสัญญาณเสียงชัดไหมนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยครับสัปดาห์นี้เราไปที่อำเภอปากชมนะครับ โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ อาทิตย์นี้ของเราจะไปที่อำเภอปากชม นะครับยี่สิบหกมิเออไม่ใช่โอ้ขึ้นผิดครับโทษทีอ่า เดี๋ยวนะ นี่ครับ พรุ่งนี้เราจะไปที่อำเภอปากชมนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สามรายการนะครับมีทั้ง ครึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์แล้วก็เห็นสามเหลี่ยมนะครับ พรุ่งนี้เราวันเดียวเท่านั้นนะครับที่ปากชม สาขาปากชมอยู่ตรง สี่แยกปากชมข้างแว่นท็อปเจริญนะครับนะฮะสามรายการที่เข้าร่วมก็มีดังต่อไปนี้นะครับมีสามเหลี่ยม มี ครึ่งปอนด์ และก็มี หนึ่งปอนด์นะครับนะครับตามนี้เลยทางขวามือ นะครับ ใคร ใครสนใจตัวไหนทักแอดมินได้เลยนะครับ แอดมินเพจตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็จองไว้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าไปจริงแล้วอาจจะไม่ทันเพราะว่าเท่าที่จัดมาหลายๆอำเภอนะครับที่เราก่อนไปก่อนหน้านี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นวังสะพุงด่านซ้ายน้ำโสมนะครับ ต่างๆนี้ที่เราไปจัดมาเมืองเลยนะครับ ไปถึงก็จะ มีจองเต็มหมดแล้วลูกค้านะไปเลือกหน้าร้านก็จะแบบเลือกไม่ได้เยอะ สักห้าหกโมงเย็นหลังเลิกงานก็จะหมดพอดีนะครับสำหรับใครที่ที่กลัวเสียสิทธิ์นะครับทักแอดมินนะครับเค้กพอเพียงวักปากชมนะครับ ทักได้เลย ใช้สิทธิ์ต่อคนไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อห้าแถมห้าซื้อสิบแถมสิบนะครับแบบนี้ไปเลยไม่มีว่าเออกี่คนได้กี่สิทธิ์ จองกับน้องๆหน้าร้านก็ได้ครับหน้าร้านก็จะมีน้องปลาและก็มีน้องเอ่อ น้องงามคอยบริการอยู่พรุ่งนี้ผมกับน้องเอฟจะเข้าไปเองที่ปากชมนะครับถึงแล้วเราเที่ยงแต่ว่าร้านเนี่ยบรรยากาศร้านที่เราเวลาไปจัดโปรเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราไปจัด โปรหน้าร้านก็จะมีป้าย จะมีป้ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ติดหน้าร้านเลยครับแขกไปใครมาจะเห็นป้ายอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง เข้าไปทักน้องได้เลยแล้วก็ สา สามารถ จองไว้ได้ก่อนนะครับยังไม่ใช้วันนี้ก็ได้ใช้วันหลังก็ได้จองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะมีบางคนที่ไม่อยากกินเค้กแต่อยากรักษาสิทธิ์ก็ให้ไปจองกับน้องๆที่พนักงานหน้าร้านนะครับ บรรยากาศหน้าร้านก็จะคึกคักแน่นอนพรุ่งนี้หลังเลิกงานหรือพักเที่ยงสามารถเข้ามาจองได้มีของหน้าร้าน วันนี้ของไปบางส่วนแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปอัดของแต่วันนี้ ที่ปากชมนะครับเราจะเข้าไป ไปอัดของสองวันนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เราจะเข้าไปถึงประมาณสักราวๆ สิบเอ็ดโมงเที่ยงไม่เกินนี้หรอกครับน่าจะถึงละสวัสดีสี่ท่านด้วยนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างชัดเจนไหมเดี๋ยวพาไปดูสาขาปากชมนะสาขาปากชมจะเป็นคลาสสิกหน่อยนะ นี่สาขาปากชมนี่จะเป็นบ้านไม้นะครับแล้วก็จะเป็นเซียมแต่งสไตล์จีนนะครับอ่า นี่เลยเค้กพอเพียงสาขาปากชมนี้เก๋กว่าเพื่อนเลยครับ ติดห้างแว่นท็อปเจริญนะครับเพื่อนๆนะครับตรงสี่แยกท็อปเจริญเห็นไหมครับ แล้วก็ นะ นี่ในแบบครับนี่หวังว่าเขาจะอยู่นะครับเพื่อนผมเอง <laughs> นี่มีมีเพ้นท์ด้วยที่ปากชมนะครับอยู่สี่แยกท็อปเจริญใครเคยไปแล้วก็ทักทายมาหน่อยนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างชัดเจนไหม ฝากฝากสอบถามด้วยนะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆพรุ่งนี้ที่ปากชมหนึ่งแถมหนึ่งนะครับครึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์สามเหลี่ยมนะครับ ตามลำดับเลยนะครับนี่สามเหลี่ยม นะครับ ครึ่งปอนด์ และหนึ่งปอนด์นะครับ เช้าจุดเย็นครับสองโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับใครไม่ทัน แนะนำให้จองเลยนะครับนี่น้องปลานะลูกปลา น้องลูกปลาเนี่ยทักกับน้องลูกปลาได้เลยนะครับจองได้เลยนะครับเป็นพนักงานหน้าร้าน นะครับพรุ่งนี้น้องงามแล้วก็ผมจะไปที่หน้าร้านตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับใคร กลัวไม่เสียสิทธิ์กลัวจะเสียสิทธิ์จองไว้ก่อนเลยรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนโปรดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับ สี่สิบเก้าบาทได้สองชิ้นหนึ่งร้อยหกสิบได้ครึ่งปอนด์สองก้อนสองร้อยห้าสิบได้หนึ่งปอนด์สองก้อน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเท่าที่เราไปทุกอำเภอก็มีการตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ต่างอำเภอช่วยอุดหนุนเค้กของเราในทุกๆโปรนะครับเราจะไปทุกพุธนะครับพุธหน้าเราไปไหนกันเดี๋ยวลองดูซิว่าพุธหน้าเราจะไปไหนกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูตารางให้นะ ใครได้ใช้บริการแล้วก็ลอง แนะนำหน่อยที่ว่า ดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ หาไม่เจอ อาทิตย์หน้าไปไหนเดี๋ยวต้องค่อยค่อยค่อยสวัสดีเจ็ดท่านด้วยนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างสวัสดีพี่จีอ่าพี่จี้ด้วยนะครับจีราจิรวรรณนะครับ เชียงกลมเดี๋ยวตามไปนะมาเอาที่ปากชมก่อนพรุ่งนี้สองโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับพี่จี้ รับรองโปรนี้คุ้มแน่นอนนะครับมาไม่ได้ตัวเองก็จองมาในเฟซ เค้กพอเพียงสาขาปากชมนะครับผมอาจจะแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆด้วยต้องขออภัยด้วยอาจจะแบบโลกๆหน่อยหนึ่งแถมหนึ่งวันเดียวเท่านั้นครับวันพุธดีมีแถมนะครับตามโปรโมชั่น ของ ร้านเรานะครับไปทุกอำเภอแน่นอนที่ไปมาแล้วมีที่ไหนมั่งมีน้ำโสมวังสะพุงนะครับ มีเมืองเลยนะครับ แล้วก็มีด่านซ้ายนะครับ สี่ที่เราไปมาแล้วโอ้โหลูกลูกค้าอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ แล้วก็ฝากท่านโบลิ่งด้วยนะครับ คุณครูโบลิ่งนะครับฝากโฆษณาต่อด้วยนะครับนักเรียนน้องๆหนูๆที่โรงเรียนชุมชนปากชมนะครับเราตั้งใจไปแจกเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องใครอยู่แถวนั้นก็พาลูกหลานหลังเลิกเรียนหรือว่าก่อนเลิกเรียนมาจองได้เลยจองแต่วันนี้ได้เลยนะครับพิมพ์เลยเค้กพอเพียงวรรคปากชมนะครับแล้วทักแอดมินแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีเค้กสามเหลี่ยม มีเค้กครึ่งปอนด์และมีเค้กหนึ่งปอนด์นะครับซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งซื้อห้าแถมห้าซื้อสิบแถมสิบ จองกันก่อนเลยเพราะว่าถ้าเกิดเวลาจริงๆไปแล้วอาจจะไม่มีของอาจจะต้อง ถ้าของมันหมดในกรณีที่ของหมดก็ไม่ได้เสียสิทธิ์สามารถจองไว้แล้ววันต่อมาเราก็จะเอาของไปส่งนะครับไม่ต้องเสียใจกันไปนะครับแต่แนะนำให้จองไว้จะเป็นดีที่สุดแต่ถ้าใครเออไม่แน่ใจขอไปดูของจริงก็ไปดูหน้าตู้ได้นะครับตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ มีคอยให้บริการตลอดเวลานะครับโอเคก็ไหนไหนไหนๆก็เดินทางมา ด้วยกันร่วมๆประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับขอเข้าโฆษณาหน่อยนะเพื่อนๆเราก็อยู่กับผู้สนับสนุนที่ดีของเรานะครับ แปดท่านดังต่อไปนี้นะครับ บริษัทคุณสิรินะครับบริษัทวัสดุก่อสร้างที่ดีที่สุดในจังหวัดเลยในใจคุณนะครับ ครีมกันแดดนิต้านะครับครีมกันแดดอาเซียนนะครับมีจำหน่ายทั้งไทยและประเทศอาเซียนใน Shopee Lazada มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับช่วงนี้ พริกสีโตเกียวในเวอร์ชันใหม่นะครับตอนนี้เขาขยายร้าน มีโซนห้องแอร์นะครับแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นมีอาหารตามสั่งนะครับอยู่หลังศาลากลางนะครับไปอุดหนุนกันได้เบสแก๊สนะครับ เบแก๊สหมดนะครับในตัวอำเภอเมืองนะครับให้ทักหาเบสแก๊สนะครับบริหารโดยน้องเบสสุประโชค โฮมแคร์เฟอร์นิเจอร์นะครับ เฟอร์นิเจอร์ บริการดีบริการส่งทั่วทุกอำเภอนะครับบริหารโดยคุณเจริญชัยนะครับใครไม่แคร์ให้เราแคร์คุณนะครับ ร้านอาหารนภนานะครับใจกลางบ้าน อะไรนะไล่ม่วง <laughs> จำไม่ได้ละเบลอเมนูเด็ดของเขาคือขาหมูเยอรมันนะครับขาหมูเยอรมันนะครับเด็ดจริงๆเข้ารอบไปแล้วนะครับแล้วก็ฟินเฟอร์นะครับ built-in อันดับหนึ่งนะครับ โดยน้องต้นนะครับบริหารโดยน้องต้นฟินเฟอร์นะครับ และสุดท้ายครับยางพาราราคาดีนะครับต้องไพบูลย์การยางยางด่วนและยาราคางามครับต้องติดต่อซีเอกนะครับโอเคขอบคุณครับ อ่ะใครเข้ามาดูนะครับตอนนี้โปรโมชั่นของเรามีเยอะแยะมากมายฝากกด sub ช่องเค้กพอเพียงที่ YouTube ด้วยนะเรามีช่องเค้กพอเพียงที่ YouTube ก็เข้าไปดูได้ด้วยตอนนี้เราไลฟ์สดสองช่องทางนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาทีหลังด้วยนะครับวันพุธเราจะจัดโปรนะที่ปากชมพุธดีมีแถมนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง มีทั้งหนึ่งปอนด์ครึ่งปอนด์สามเหลี่ยมนะครับสามารถสั่งจองได้ที่เค้กพอเพียงสาขาปากชม นะครับโดยแอดมินเขาจะตอบตลอดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ใคร ยังไม่เคยได้ไปอุดหนุนลองดูนะครับหาป้ายเหลืองๆนะครับนี่บรรยากาศเวลาจะขึ้นป้ายแบบนี้นะครับและร้านเราตั้งอยู่ที่ สี่แยกปากชมนะครับห้างแว่นท็อปเจริญนะตามป้ายเลยใคร เห็นรูปก็ฝากแนะนำเพื่อนด้วยนะครับนี่ครับร้านที่ปากชมจะแต่งสไตล์จีนแบบนี้นะครับ เป็นป้ายแบบภาษาต่างประเทศนิดนึงนะครับ โอเคสี่แยกท็อปเจริญนะเพื่อนๆหาไม่ยากหรอก เลยสี่แยกมานิดนึงติดท็อปเจริญจะอยู่ซ้ายมือนะครับถ้ามาจากทางเชียงคานร้านอยู่ซ้ายมือเลยสี่แยกไฟแดงนิดเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนด้วยนะครับ อ่ะไหนๆก็จัดโปรไปเยอะละเดี๋ยว ฝากอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีแหนมเนืองครับจากร้านเลยดานังนะครับ จัดโปรร่วมกับร้านเค้กพอเพียง เพียงเราซื้อแหนมเนืองชุดใหญ่นะครับสองร้อยสี่สิบบาท แถมฟรีเค้กสามเหลี่ยมหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้โปรดีมากเพราะว่า แหนมเนืองห้าไม้ปกติสองร้อยห้าสิบ ทางผู้บริหารเลยดานังเขาลดให้อีกสิบบาทสองร้อยสี่สิบและแถมได้เค้กสามเหลี่ยมอีกหนึ่งชิ้นครับเพราะว่าเขาจัดโปรกับ ร้านเค้กพอเพียงนะครับโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับใครอยากกินแหนมเนืองที่ปากชมหรืออำเภอต่างๆที่เราอยู่ต่างอำเภอนะครับติดต่อได้เลยนะครับแอดมินก็ตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ของหน้าร้านมีทุกอำเภอนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น เมืองเลยวังสะพุงหนองหินผาขาว เชียงคานปากชมเชียงกลมนะครับบ้านธาตุนะครับ ท่าลี่ภูเรือด่านซ้ายนาแห้วนะครับแหนมเนืองมีส่งทั่วทุกอำเภอนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคอ่ะแล้วก่อนสุดท้ายเลยขอย้ำอีกครั้งนะครับ โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะครับพุธดีมีแถม เราจะไปกันที่ปากชมนะครับอาทิตย์นี้ โปรโมชั่นกติกาง่ายๆก็คือทุกท่านสามารถเข้าไปที่หน้าร้านหรือสั่งจองทางเพจได้ เฉพาะพุธเท่านั้นนะครับ สามเหลี่ยมราคา สี่สิบเก้า บาท ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่ง ครึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะครับ หนึ่งปอนด์สองร้อยห้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะไม่ จำกัดสิทธิ์นะครับ ซื้อห้าก็แถมห้า ซื้อสิบก็แถมสิบ จะไปฝากลูกฝากหลาน เอาไปฝากเพื่อนต่างๆ หรือยังไม่ใช้รักษาสิทธิ์เพื่อใช้วันต่อไปได้ แต่ต้องชำระหรือมัดจำในวันพุธนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ก็ยังไง โปรโมชั่นเราไม่ซับซ้อนเนาะแล้วก็ไปติดตามตามเพจเค้กพอเพียงสาขาปากชมได้นะครับ ก็มีใครสงสัยในโปรโมชั่นทักมาส่วนตัวได้ หรือสามารถทักไปถามแอดมินเพจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ปากชมนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นดีๆที่ พุธดีมีแถมอำเภอปากชมนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ